Voice ที วี และวันนี้คิดว่าเป็นมุมมองที่แตกต่างจริงๆนะครับ ดีแท็กนะฮะคุณบุญชัยเบญจรงคกุลนะครับ เอ ไอ เอส พันตำรวจโททักษิณชินวัตร True Move คุณสุภชัยเจรวนนท์นะครับมี มีใครคิดที่จะไปขอบคุณสามคนนี้ไหมฮะที่ตั้งบริษัทมาแล้วก็ให้บริการ โทรศัพท์มือถือกับคนไทย ว่าถามจริงๆเลยนะฮะถ้าคุณมาดูคุณภาพชีวิตของเราสามคนในทุกวันนี้ไม่ไม่ใช่เราสามคน มาดูคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนในทุกวันนี้เวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับตั้งแต่เช้าจดค่ำเนี่ยคุณคุณภาพชีวิตของคนไทยเนี่ยมันดีขึ้น เพราะการให้บริการของภาครัฐ เพราะการให้บริการของนโยบายอันเลิศหรูจากรัฐบาลนโยบายอันเลิศหรูจากกระทรวง ไอ ซี ที การทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยของกสทช หรือนโยหรือคุณภาพชีวิตของคนไทยในทุกวันนี้ตั้งแต่เช้าจดค่ำมันดีขึ้นเพราะ ที โอ ที หรือ Cat Telecom ซึ่งเป็นบริษัทที่เคยเป็นรัฐวิสาหกิจและตอนหลังแปรรูปมา หรือคุณภาพชีวิตของคนไทยมันดีขึ้นเพราะการให้บริการอันเลิศหรูของบริษัทเอกชนส่วนใหญ่ ถามจริงๆฮะ นะคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันดีขึ้นเพราะการบริการให้บริการ ที่สะดวกสบายในราคาที่บางทีก็อาจจะแพงแต่ว่า ก็ยังพอรับได้จากบริษัทเอกชนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทเอกชนซึ่งเป็นทุนใหญ่ทั้งนั้น เพราะนั้นพูดตามตรงทุกวันนี้นะฮะผมไว้วางใจให้บริษัทเอกชนใหญ่ๆนั้นใช้เงินของผมเนี่ย มากกว่าที่ผมจะไว้วางใจกสทช.หรือหน่วยงานของภาครัฐได้ซ้ำไป เพราะฉะนั้นยิ่งใบอนุญาตวันนี้ประมูลออกมาด้วยราคาต่ำเท่าไหร่ ผมยิ่งรู้สึกดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินจะไปตกอยู่ที่กสทช.น้อยลงคือพูดตามตรงฮะกสทช.จะได้ไป สี่หมื่น ล้านหรือ ห้าหมื่น ล้าน คุณภาพชีวิตของผมมันจะดีขึ้นไหมฮะ มันไม่ดีขึ้นแล้วฮะ แต่ว่าถ้า True ถ้า เอ ไอ เอส ถ้า ดี แท็ก เนี่ย เขามีเงินที่จะลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนผมคิดว่าคุณภาพชีวิตของผมดีขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นหลักการคิดว่าพอเงินไปอยู่ที่ภาครัฐ มันดีกว่าเงินจะอยู่ที่ภาคเอกชนนั้นหลักการคิดอันนั้นต้องมานั่งเริ่มดูกันใหม่แล้วว่าตรรกะตรงนั้นมันมาจากไหน นะฮะถ้าบริษัทเอกชนมีเงินเหลือเยอะเขาทำอะไรเขาลงทุน เขาจ้างงาน เขาลงทุนเพื่อค้นหาเทคโนโลยีที่ทำให้คุณภาพชีวิตนั้นดีขึ้นผ่านการให้บริการด้วยเทคโนโลยีนั้น เสร็จแล้วในขณะเดียวกันถ้ามีเขามีเงินเหลือเขาจ่ายเงินจ้างพนักงานเพิ่มมากขึ้น เสร็จแล้วถ้าไม่พอถ้าคุณต้องการที่มีส่วนร่วมในการเจริญเติบโตของบริษัทต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือ True Move คุณก็ไปซื้อหุ้นของบริษัทพวกนี้ได้ในตลาดหลักทรัพย์ คนจนก็ซื้อหุ้นได้คนชนชั้นกลางก็ซื้อหุ้นได้ไม่ใช่เฉพาะคนรวย คือในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะตรรกะที่บอกว่าเงินไปอยู่ที่กสทกสทชเยอะขึ้นเนี่ย ควรจะเป็น หกหมื่น ล้านอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชบอกว่าแทนที่จะเป็น สี่หมื่น ล้านเนี่ย พิสูจน์ให้ผมเห็นเนี่ย ว่าถ้ากสทช.มีเงินมากกว่านี้เนี่ยในที่สุดแล้วคุณภาพชีวิตของผมมันดีขึ้น เพราะคุณภาพชีวิตของผมมันดีขึ้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเพราะบริษัทโทรศัพท์มือถือ เพราะเขาให้บริการกับผมแบบที่ผมนั้นต้องการ แบบที่ผมจ่ายเงินแล้วมันคุ้มค่า นะเพราะฉะนั้นอย่ามาบอก แล้วสรุปอย่างไม่มีข้อปฏิเสธว่าเงินเข้าสู่ภาครัฐแล้วภาครัฐสามารถอ้างได้อย่างเต็มปากว่าเฮ้ยนี่เป็นตัวแทนประชาชนประชาชนนั้นได้จากการที่เงินเข้าสู่กระเป๋าเงินกระเป๋าสตางค์ของกสทช.มากขึ้น ไม่ใช่นะฮะสรุปแค่นั้นผมฟังแล้วมันฟังไม่ขึ้น คราวนี้มาดูในรายละเอียดนะฮะ ประมูลออกมาเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า ล้านสำหรับ เอ ไอ เอส นะฮะ True Move อันดับที่สองนะครับ ดี แท็ก เป็นอันดับที่สาม นะครับ True Move กับ ดี แท็ก ออกมา หนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อย ล้านนะครับก็พอๆกันนะครับสำหรับสองค่ายนั้น เอ ไอ เอส ก็จ่าย เยอะสุดโดยรวมเนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ยตัวเลขลงอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทซึ่งสูงกว่าราคาตั้งต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ทำไมวันนี้สื่อรายงานข่าวรายงานข่าวหลายช่องผมนั่งดูเมื่อกี้นี้อาจจะรวมทั้งที่ Voice ที วี ด้วยก็ได้ ทำไมรายงานข่าวว่าสูงกว่าราคาตั้งต้นเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ทำไมมันต้องสูงกว่าราคาตั้งต้นเนี่ย ที่จ่ายทุกวันนี้เนี่ย สี่หมื่น สี่หมื่น กว่าล้านนี่มันเป็น มันเป็นราคาที่ถูกนักเลยฮะ อาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชของ ที ดี ไอ บอกว่านี่เป็นลอตเตอรี่เหมือนถูกลอตเตอรี่ โทษทีฮะบริษัทเอกชนพวกนี้เนี่ยเขาลงทุนมหาศาลนอกเหนือจากที่จ่ายใบอนุญาตเนี่ยเขาต้องลงทุนอีกนะฮะ เสร็จแล้วในสุดแล้วเนี่ยเขาจะมีต้นทุนในการให้บริการ สามจี สูงขึ้น ถามว่าเขาจะไม่ส่งต่อต้นทุนที่มีมามาสู่ราคาสำหรับผู้บริโภคหรือเปล่า มันเป็นมันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะทำอย่างนั้นถึงแม้ว่าและสมมุติว่าเขาไม่ทำอย่างนั้นมันก็จะเป็นต้นทุนที่กระทบ ต่อคุณภาพ ของสินค้าที่ออกมาจากบริษัทต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่อยากที่จะเป็นทุนนิยมสุดโต่งอะไรนักหนาแต่ผมรู้สึกว่าเราอยู่ในสังคมที่มักที่จะเชิดชูเทิดทูนเศรษฐีต่างประเทศ มักที่จะบอกว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กดีนู่นดีนี่ มักที่จะบอกว่าบิลเกตส์ดีนู่นดีนี่วอร์เรนบัฟเฟตดีนู่นดีนี่ ถึงเวลาเนี่ย พอเศรษฐีไทยเนี่ยควักเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยคนละหมื่นหมื่นล้านลงทุนเพื่อให้เราได้ใช้ สามจี ได้ รัฐบาลไม่ต้องอะไรนั่งรับอย่างเดียวรัฐบาลนั่งรับอย่างเดียวแล้วอ้างว่าคลื่นเนี่ยมันเป็นของรัฐบาลทั้งนั้นที่คลื่นมันเป็นของประชาชนมันควรจะฟรีด้วยซ้ำไป ทำไมคนแทนที่จะมานั่งแอนตี้ภาครัฐมานั่งแอนตี้นายทุนมันเป็นตรรกะที่ผมคิดไปคิดมายังไงยังไงผมก็รับไม่ได้นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนะฮะบรรดาผู้ที่พยายามที่จะล้มการประมูลหรือแม้กระทั่งแค่เลื่อนการประมูลในรอบนี้คุณต้องไปนั่งทบทวนจุดยืนของตัวคุณเองใหม่แล้วว่าคุณนั้นยังคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติอยู่หรือเปล่า สามจี เนี่ยเราควรจะมีตั้งแต่ สิบห้า ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นมีการร่างรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นให้มีการจัดตั้งกสช แล้วกสช เนี่ยในที่สุด เปลี่ยนมาเป็นกสทช หลังจากมีการยึดอำนาจมีการร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่ากสทช จะตั้งขึ้นมาได้เนี่ยนะฮะ แล้วกว่าจะเริ่มประมูลในวันนี้ได้เนี่ย ผมเอาตั้งแต่ สี่สิบ จนถึงตอนนี้ สิบห้า ปี สิบห้า ปีเราต้องคอยมา ถ้าคุณแม้กระทั่งที่จะคิดที่จะให้การเลื่อนการประมูลออกไป เพราะว่าคุณไม่เห็นด้วยกับราคาที่กสทช ตั้ง หรือวิธีการประมูล ผมคิดว่าคุณไม่เข้าใจแล้วว่าประโยชน์ของชาติคืออะไร เอาคุณธรรมและหลักการ ว่าการประมูลนั้นจะต้อง perfect ด้วยความเชื่อว่าจะต้องมีการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบ เสร็จแล้วไม่คำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภค อันนั้นเป็นสิ่งที่ทำแล้วน่าเสียใจอย่างยิ่งนะว่ามีคนยังคิดอย่างนั้นอยู่ เป็นโชคดีของเราที่ศาลปกครองไม่ได้ร่วมขบวนกับบรรดาคนพวกนี้ด้วย วันนี้ผมรู้สึกดีใจ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะพูดต่อ เพราะว่าเกมนี้มันยังไม่จบ ฝ่ายที่ต้องการยึดใบอนุญาตจาก ดี แท็ก True Move และ เอ ไอ เอส ก็ยังจะเดินหน้า ตราบใดที่เขาไม่ได้รับความร่วมมือจากศาลปกครองก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่า อย่าประเมินศาลปกครองผิด ศาลปกครองในอดีตเคยยืนอยู่ตรงกันข้ามกับผู้บริโภคและนักลงทุนมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการแปรรูปกฟผ.ซึ่งทำสำเร็จไปแล้ว แล้วถึงเวลา ก็ถูกระงับ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ โอบามาคงต้องเริ่มต้นใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้โต้วาทีรอบที่สองกับมิตรรอมนีย์ถ้าโอบามาแพ้การโต้วาทีพรุ่งนี้เผลอๆ จะแพ้การเลือกตั้งในวันที่ หก พฤศจิกายน Begin Again The New Republic นะครับนี่เป็นหน้าปกของนิตยสาร New New Republic ของสหรัฐ ภาพสวยมากนะฮะดูเท่มากโอบามา แต่เท่ไม่พอฮะถึงเวลาคุณต้อง deliver ได้ถ้าเอาศัพท์ กีฬาเขาบอกว่า you have got to have a game so Obama must bring the A game tomorrow โอบามาต้อง เล่นให้ดีที่สุดเล่นให้สมบทประธานาธิบดีที่มีวาทศิลป์ที่ทุกคนนั้น พูดกันไปทั้งโลกว่าเก่งกาจไม่แพ้ใคร ตัวตนที่แท้จริงของโอบามาอยู่ตรงไหนพรุ่งนี้ต้องเอามาด้วยนะฮะไม่ใช่ไปโต้วาทีกับรอมนี่แล้วก็แพ้ราบคาบเหมือนกับคราวที่แล้ว อย่างที่บอกนะพรุ่งนี้สำคัญนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาตัดสินกันที่การโต้วาทีจริงๆแพ้ครั้งเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้าแพ้สองครั้งติดต่อกัน two time loser แพ้เลือกตั้ง หก พฤศจิกายน พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดู เรื่องของคุณสรยุทธ์ฮะเดี๋ยวจะสรุปกันอีกทีเอาเป็นข้อๆเลยว่าทำไมเนี่ยไม่ควรแล้วก็ไม่ต้องลาออก ภาคีต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งผมก็เห็นด้วยในหลาย ๆ เรื่องที่เขานำเสนอนะครับต่อต้านคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ควรจะทำแต่ว่า บางทีเนี่ยถ้าคุณพยายามที่จะ โค่นช้างแล้วคุณโค่นไม่ได้เนี่ยนะเดี๋ยวหน้าคุณจะหงาย มันจะเหมือนในกรณีของคุณสุรศัยซึ่งแต่งตัวไปอย่างดิบดี ในวันที่ สิบห้า ถึงเวลาศาลไม่รับเรื่องไม่สนใจเลย ในอนาคตอาจจะอาจจะสนใจก็ได้นะ แต่ว่ารอบนี้คุณสุรศัยพยายามที่จะ make a comeback ถึงเวลาเป็น comeback ที่หน้าหงายกลับไป ผมไม่อยากเห็นคุณประมลสุธีวงศ์นั้นต้องจบอย่างนั้น เพราะว่ารอบนี้ก็เอาเขี้ยวเล็บออกมาเต็มที่ ใช้ทั้งโตโยต้าใช้ทั้งโตชิบ้า ใช้ทั้งใช้ทั้ง เอส ซี บี ใช้ทั้งปูนใหญ่ ในการที่จะโค่นคุณสรยุทธ์ ให้พิสูจน์ได้เห็นว่าภาคีต่อต้านคอร์รัปชันนั้นมีเขี้ยวเล็บสามารถจัดการกับ นักเล่าข่าวที่ประชาชนชอบที่สุดทั้งประเทศ ได้ คุณคุณต้องการพิสูจน์อะไร คุณต้องการพิสูจน์ว่า ภาคีต่อต้านคอร์รัปชันมันมีอิทธิพลขนาดที่จะกดดันให้แม้กระทั่งนักข่าว นักเล่าข่าวที่ดังที่สุดในประเทศเนี่ย ต้องถูกปลดออก นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการพิสูจน์ใช่ไหมฮะ เพราะถ้าคุณจะมานั่งค้นหาสื่อมวลชน หรือพิธีกรรายการ หรือคนที่มีชื่อเสียงซึ่งซึ่งทำอะไรที่มันอาจจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชันหรือพยายามปกปิด หรืออาจจะถูกจับผิดได้โดยบางองค์กร ซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่ได้มีความชอบธรรมในสังคมอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ คุณไปหาคนอื่นได้อีกเยอะแยะ ทำไมต้องทำให้ดูต้อง set set example พูดง่ายต้องแจ้งภาคี ต่อต้านคอร์รัปชันให้เกิดให้ได้ ผมไม่ได้พูดความจริงอยู่ฮะ ผมไม่มีปัญหาอะไรภาคีต่อต้านคอร์รัปชันนะฮะผมก็ต่อต้านคอร์รัปชันในในเรื่องที่มันควรจะต่อต้านจริงๆ คุณไปต่อต้านคอร์รัปชันเรื่องข้าวเรื่องอะไรก็ไปต่อต้าน แต่คุณมานั่งต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อ make an example out of สรยุทธ์ เพื่อแจ้งให้ภาคีนั้นเกิด ผมคิดว่ามันดูแล้วมันน่าสงสาร มาดูเป็นข้อๆแล้วกันว่าทำไมคุณสรยุทธ์ไม่ต้องแล้วก็ไม่ควรลาออกนะฮะข้อที่หนึ่งนะฮะ ก่อนอื่นปปชไม่ใช่ศาล ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์ในระดับนั้น ไม่ได้มีผลการทำงานที่พิสูจน์แล้วว่ามติแต่ละครั้งถูกต้องปปชในสายตาของนักการเมืองไม่แตกต่างจากคตสปปชมีชื่อเล่น ในวงการสื่อมวลชนว่าปชป มันไม่ใช่ชื่อเล่นที่ผมคิดขึ้นมามันเป็นชื่อเล่นที่อยู่ในวงการข่าวมา สิบยี่สิบ ปีแล้ว รู้ไหมฮะ เพราะฉะนั้นปปชไม่ได้มีความชอบธรรมในวงการทางกฎหมายระดับนั้น บังเอิญในรัฐธรรมนูญนั้นให้อำนาจไว้ในการเอาผิดข้าราชการการเมือง เพราะฉะนั้นคุณก็มีอำนาจ แต่ว่าคำพิพากษา ไม่ใช่มติของปปช เพราะว่าปปชมิใช่ศาล หลักการอันที่สองชัดเจนที่สุด innocent until proven guilty ราษฎรนั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นจำเลยของใครนะฮะ คุณสรยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นจำเลยของใคร มีการฟ้องหรือยัง มีคำพิพากษาออกมาจากศาลหรือยังปปชทำหน้าที่ในที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วบางคนบอกว่าต้องแก้กฎหมายไม่ให้มีอำนาจในการฟ้องเหมือนอัยการด้วยซ้ำไปแต่ไม่เป็นไร เขาเพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับคุณปปชก็เลยมีอำนาจในการฟ้องซึ่งไม่ควรจะมี โอเค แต่ว่าปปชเป็นศาลหรือเปล่า มีคำพิพากษาออกมาว่าคุณสรยุทธ์ผิดหรือเปล่า คณะอนุกรรมการมีคุณสนธยานชื่นฤทัยในธรรมซึ่งผมยังไม่อยากแตะถึงในวันนี้ คราวที่แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ผมในแบบที่ น่าเกลียดน่าชังมากทีเดียวแต่ผมไม่อยากที่จะให้มันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่าคุณสนธยานชื่นฤทัยในธรรมเนี่ยไปอยู่ในคณะอนุกรรมการของปปช ถามว่าเป็นกลางต่อคุณสรยุทธ์ไหม มันเป็นได้ยังไงฮะปปชเลือกมาได้ยังไง ไร่ส้มได้มีโอกาสส่งคนไปชี้แจงในการไต่สวนไหม มีไหมฮะ ก็ไม่มี และข้อที่สี่เป็นข้อที่สำคัญที่สุดการเคารพต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของบริษัทเอกชน บริษัทเอกชนก็มีสิทธิ์นะฮะช่องสามกับไร่ส้มก็มีสิทธิ์เป็นบริษัทเอกชนไม่สมควรถูกกดดันโดยปปชปปชทุกวันนี้คุณลุกลามคุณเอาอำนาจไป ก้าวก่ายการทำงานของฝ่ายบริหารในแบบที่ไปยุ่งกับทุกเรื่องสลายการชุมนุมใช้แก๊สน้ำตา กับกลุ่มคนที่พยายามที่จะล้อมอาคารรัฐสภาปปชก็เอาผิดได้ปปชทุกวันนี้ใหญ่ค้ำฟ้าขนาดที่จะบีบให้ช่องสามนั้น ไล่คุณสรยุทธ์ออกนะฮะ คงไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าภาคีต่อต้านคอร์รัปชันเขาทำงานสานต่อภารกิจของปปชคือปปชไม่ได้บีบเอง ไปดูข้อที่สี่กันนะฮะข้อที่ห้าแล้วกันองค์กรอิสระเริ่มรู้แก่อำนาจมาสู่การตรวจสอบจริยธรรมของคนในภาคเอกชนร่วมมือกับภาคเอกชน ในกลุ่มที่พยายามที่จะตีตราตนเองว่ามีคุณธรรมเหนือกว่าชาวบ้าน ผมเชื่อเลยว่าถ้าคุณสรยุทธ์ยอมจำนนต่อแรงกดดันในรอบนี้จากสมาคมวิชาชีพสื่อ และภาคีต่อต้านคอร์รัปชันและปปชและช่องสามยอมทำตาม จะไม่ใช่รายแรก จะเป็นการก้าวเข้ามายุ่งกับการทำงานของสื่อมวลชน ต่อไปอีกแล้วจะโดนอีกหลายคนอีกหลายองค์กร และนี่เป็นข้อที่ผมคิดว่าสำคัญในระบอบประชาธิปไตยนะฮะ ประชาชนมีวิจารณญาณในการชมการเล่าข่าวเอง อย่างที่ผมพูดในวัน ในสัปดาห์ที่แล้วคุณสรยุทธ์นั้นมีมี credibility ในสังคมสูงกว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ อันนี้เป็นเป็นความผิดของคุณสรยุทธ์หรือเป็นความเลวร้ายของปปชหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่แต่ว่านั่นคือความจริง credibility ของคุณสรยุทธ์สูงกว่าปปช เสร็จแล้วในขณะเดียวกันประชาชนก็ยังดูรายการคุณสรยุทธ์จัดมากกว่ารายการอื่นๆทั้งหมดในช่วงเวลาตอนหกโมงเช้าถึงเก้าโมง มีเฉพาะ Wake Up Thailand ที่มาใกล้เคียง เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนเขาก็เลือกดูคุณสรยุทธ์ โดยที่เขาไม่แคร์ว่าปปชกล่าวหาหรือไม่กล่าวหาและคุณสรยุทธ์ก็ไม่ได้เล่าข่าวเรื่องปปช คือพูดง่ายๆประชาชนยังนิยมคนนี้ เขาไม่ได้นิยมคนโกงเขานิยม คุณสรยุทธ์เวลาที่เล่าข่าว โกงไม่โกง แยกไปอีกประเด็นหนึ่ง ข้อที่เจ็ด ผมท้าให้ภาคีต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยและบริษัทในเครือทั้งหมด ด้วยความเคารพและผมก็รู้จักหลายท่านที่อยู่ในภาคีต่อต้านคอร์รัปชัน ทำไมคุณไม่ถอนโฆษณาออกจากแมเนเจอร์ฮะ เจ้าของแมเนเจอร์ คุณสนธิโดนพิพากษาจำคุกกี่คดีฮะ กี่คดีที่รอลงอาญากี่คดีที่ไม่รอลงอาญา ที่มีการอุทธรณ์อยู่ ผมเห็นโฆษณาของบริษัทแทบจะทุกค่ายในเว็บ Manager เต็มไปด้วยโฆษณา และผมเชื่อว่าบางส่วนก็มาจากกลุ่มบริษัทที่อยู่ในเครือภาคีต่อต้านคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นภาคีต่อต้านคอร์รัปชันคุณไปถอนโฆษณา Manager ก่อน แล้วคุณค่อยมานั่งคิดที่จะกดดันช่องสามและคุณสรยุทธ์แล้วกัน มันไปไกลฮะความชอบธรรมในที่นี้มันเปรียบกันไม่ได้เลย และปปชอย่างที่ผมบอกก็ไม่ได้เคยมีความศักดิ์สิทธิ์ในสายตาของสื่อมวลชนอยู่แล้ว